เอาอีกอ่ะคุณแม่
เป็นไง อร่อยไหมล่ะฝ่ามือฉันเนี่ย
ลองชิมฝ่ามือหนูบ้างไหมล่ะ เอาทั้งหมดเลยในบริษัทในราคาหนึ่งร้อยบาท
โหแล้วข่อยกำลังรวบรวมอยู่ ห่วย แม่ข่อยบ่แม่นตู้ เอ ที เอ็ม เด้ จ้าหักแม่เด้อคันได้ครบแล้วสิฝากโอนไปให้ซ้ำนี้เด้อจ้า
พี่ลูกหมู โทษทีนะ หนูไม่มีให้จริง
ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ๆ เอ้าออม
ว่าไงออม
อ่ะพี่ลูกหมู
ออม แล้วเธอมีใช้หรือเปล่า
มีไม่ต้องห่วงหนูหรอก
โห ใจดีจังเลยเนาะ เพิ่งทำงานเป็นแม่บ้านได้ไม่กี่วัน เอาเงินให้พนักงานยืมด้วย ระวังเถอะ พี่ลูกหมูเขาจะหนี
เวอร์ ฉันจะหนีไปไหนยะ
เอ้า พี่ลูกหมู ลืมไปแล้วหรือไง ว่าเจ้านายเขาจะขายบริษัทเราทิ้ง ถ้าบริษัทเกิดเปลี่ยนมือแล้วพวกเราตกงาน พี่ลูกหมูจะตามใช้หนี้ออมได้เหรอ
นี่ก็คิดมากเกิน ให้มันถึงวันนั้นก่อนเถอะ ไม่ต้องคิดมากนะออมนะ
บีมเอกสารค้ำประกันหลักทรัพย์ของเราเอามาหมดแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะคุณแม่ พร้อมซื้อหุ้นค่ะ
ดีมาก เดี๋ยววันที่เราซื้อบริษัทนี้ได้แม่จะเอาไปขายทอดตลาดทันทีกำไรเห็นเห็น
ค่ะคุณแม่
เออเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวหนูเอาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
จะไปไหน
น้ำหก ถึงกับตบกันเลยเหรอคะ
เออเจ้าอีกเหรอ ไป บอกให้ไป
คุณคิดว่าคุณมีมือคนเดียวหรือไง ฮะ แม่ คุณแม่ จำไว้นะ อย่าไปทำแบบนี้กับใคร เพราะการใช้ความรุนแรง มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้เลย
คุณแม่
แม่ แม่ ไหนไหนมาคนไหนมาทำลูกฉัน
คนนี้ค่ะคุณแม่
นางแม่บ้าน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะคุณแม่ จัดมาที่หนักเลยค่ะคุณแม่
เอาอีกค่ะคุณแม่ เป็นไง อร่อยไหมล่ะฝ่ามือฉันเนี่ย
ก็มันงั้นแหละค่ะ ลองชิมฝ่ามือหนูบ้างไหมล่ะ
เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
ทำไมคะ หนูกับแม่ต้องเป็นฝ่ายโดนกระทำอย่างเดียวหรือไง โลกนี้ถึงจะพอใจ
ท่านคะ นางแม่บ้านคนนี้มันตบลูกสาวฉันค่ะท่านต้องจัดการให้นะคะ
คุณแม่คะ ถ้าเราซื้อบริษัทนี้เรียบร้อยเมื่อไหร่ คนที่หนูจะไล่ออกคนแรกก็คือมันค่ะ
ขึ้นไปรอข้างบนก่อนไปเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง
ค่ะท่าน
เจ็บหรือเปล่า
อย่ามายุ่ง อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวหนู
ออม ทำไมหนูพูดกับพ่อแบบนั้นล่ะลูก
พ่อเหรอ พ่อที่ไหนเขาทอดทิ้งลูกแบบนี้
ออม แล้วแม่หนูล่ะ พ่ออยากเจอแม่หนู
แม่เหรอ ตายไปแล้ว พ่ออยู่ไหน ตอนที่แม่มีลมหายใจสุดท้าย พ่ออยู่ไหน ตอนที่แม่ต้องการพ่อ พ่ออยู่ที่ไหน งานศพแม่ ไม่มีแม้แต่เงาของพ่อ จิตใจพ่อทำด้วยอะไร ทำไมใจดำขนาดนี้
ออมพ่อขอโทษลูก แล้วนี่หนูมาบริษัทพ่อทำไมอะลูก
บริษัทแม่หนู บริษัทของแม่หนูสร้างมา แล้วตอนนี้ จะขายบริษัทแม่หนูทำไม
ออม ตอนที่พ่อเลิกกับแม่หนูบริษัทติดหนี้อยู่สิบกว่าล้าน ตอนนี้พ่อปลดหนี้หมดแล้วพ่อจะขาย แล้วพ่อก็จะไปบวช
หรอ จะโกนหัวบวช คิดว่าจะได้บุญหรือไง ทอดทิ้งหนู ทอดทิ้งแม่ ตอนบริษัทได้กำไร ก็ไม่เห็นกลับไปรับหนูกับแม่มา ใครที่มันจะขายบริษัทของแม่หนู หนูจะปล่อยมันให้ถึงที่สุด คอยดู แม่ หนูไม่รู้ ว่าหนูจะไหวหรือเปล่า
ออม
ออม โดนท่านประธานดุหนักเลยเหรอ เสียงดังลั่นมาถึงข้างล่างเลย
ออม ท่านประธานดุอะไรเธอเหรอ
ช่างมันเถอะพี่ลูกหมู ออมไม่อยากเก็บไปคิด
เออ ออม พี่ใช้คืนก่อนนะร้อยหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้อีก
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
โอ้ยพี่ลูกหมู แค่ร้อยเดียว สมัยนี้จะเอาไปทำอะไรได้
ไม่กับคนมีซ้ำนี่แหม
ได้สิวา ร้อยหนึ่งก็เพียงพอแล้ว
ออม เงินแค่ร้อยเดียว ออมจะเอาไปซื้ออะไรเหรอ
ฉันจะเอาไปซื้อ บริษัทนี้
นี่หนูติดตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ติดค่ะ เอกสารครบถ้วน เอกสารครบนะคะ
เอกสารครบถ้วนค่ะ
ถ้าครบแล้วท่านเซ็นได้เลยนะคะ
ขอสำเนาหน้านั้นหน่อยสิ
เอ๊ะ ทำไมป่านนี้แม่บ้านไม่มาเสิร์ฟน้ำนะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้ตอนนี้มันมุดหัวอยู่ที่ไหน
ฉันอยู่นี่
ออม น้ำน้ำเสิร์ฟน้ำ
ฉันไม่ได้มาเพื่อเสิร์ฟน้ำหรอกว่า
นี่เยายแม่บ้าน ถ้าเธอไม่ได้มาเสิร์ฟน้ำแล้วเธอจะเข้ามาในนี้ทำไม เขาจะคุยเรื่องซื้อขายหุ้นกัน
ก็คุยไปสิ ฉันก็จะมาซื้อหุ้นบริษัทเหมือนกัน
ฮะ หนังหน้าอย่างเธอเนี่ยจะมาซื้อหุ้น จะเอาสักกี่หุ้นดีละจ๊ะ คุณแม่บ้าน
เอาทั้งหมดเลยในบริษัท ในราคา หนึ่งร้อยบาท
ออม
หนึ่งร้อยบาท นี่หนึ่งร้อยบาทของเธอ ยังซื้อน้ำยาล้างเล็บฉันไม่ได้เลยนะ
หรือว่ามันคิดว่าเราเล่นขายขนมครกกันอยู่คะคุณแม่
โอ้ยเจ๋งด้วยลูก
สรุป ท่านจะขายหุ้นของบริษัททั้งหมด ให้หนูหรือเปล่าคะ
อุ้ยมันยังไม่หยุดยิงมุกอีกนะเนี่ย เออท่านคะ นี่แม่บ้านหรือตลกคาเฟ่คะเนี่ย ฉันนี่หาท้องแข็งไปหมดแล้วค่ะ
ขาย
ท่านคะ ท่านเล่นตลกอะไรอยู่คะเนี่ย หุ้นบริษัทราคาสิบล้าน ท่านขายให้แม่บ้านหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะคะ
ผมจะขายหุ้นบริษัทให้ลูกสาวทั้งที ทำไมผมต้องขายแพงด้วย
ลูกสาวยายแม่บ้านเนี่ยนะ
ขอโทษนะครับที่ทำให้พวกคุณต้องเสียเวลา ตอนนี้บริษัทนี้เป็นของลูกสาวผมแล้ว
หืมเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย มาให้เสียเวลาเบียงกลับ
ค่ะคุณแม่
เร็ว เร็วยายเบียงค่ะ
พ่อฝากบริษัทให้หนูดูแลด้วยนะลูก แล้วพ่อจะไปบวชอย่างที่พ่อตั้งใจไว้
พ่อ หนูขอโทษ
พ่อรักแม่หนูนะ แล้วพ่อก็รักหนูมากด้วยนะออม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน